นี่ตัวอะไรครับทะเล
แต่จะมีไดโนเสาร์เลยค่ะ
ใช่เหรอไดโนเสาร์เหรอลูก
ไดโนเสาร์ขยับปีก แต่มันบินไม่ได้นะจ๊ะ
มันเป็นมังกรหรือเปล่ามันมีปีกเนี่ย
เป็นมังกรค่ะ
เป็นมังกรใช่ไหมลูก
เฮ้ย ปิดเครื่อง โอเค
ไหนเปิดตรงไหน
ตรงนี้ครับ
เออ
โอเค เฮ้ย เนี่ยไปไดโนเสาร์น้อยเนี่ย